OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว Claudio Echeverri นะครับผม Echeverri ของแมนซิตี้นะ ดาวรุ่งพุ่งกระฉุด 18 ปีอาร์เจนตินาว่ะ เป็นเท้าขวาสร้างสรรค์เกมว่ะ เพราะว่าตำแหน่งเดิมมันเนี่ยเป็นกลางรุกนะ ตำแหน่ง standard ของมันเนี่ยกลางรุก แต่พอมาเวอร์ชันนี้เป็น LW ก็ได้แหละนะฮะ หาช่อง 80 ball control 91 เลี้ยงบอล 92 และบอลกับตัว 90 ส่งสั้น 84 เปิดบอล 79 จบสกอร์ 81 จบสกอร์ดีกว่าเปิดบอลว่ะ ลูกตั้งเตะ 89 ความโค้ง 91 ได้นะได้นะ speed 88 speed ต้น 93 พลังการยิง 87 balance 92 แล้วก็ stamina 83 stamina น้อยว่ะ โอ้โหเท้าซ้ายยากนะเท้าซ้ายค่อนข้างยากนะต้องเท้าขวาเท่านั้นว่ะ เปิดริมเส้นเนี่ยไม่ได้แล้วถ้ายืนฝั่งนี้ เน้นยิงว่ะตัดเข้าในเพื่อยิงไม่ก็สร้างสรรค์เกมเลยอะนะสับขาลอกนะผม double touch มีมาให้นะฮะ sole control ปั่นโค้งยิงไกล ยิงไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่อง มีไซก้อยมีเรียกฟาวล์นะเพิ่ม skill ไม่ได้สำหรับเอเซเวอรี่นะฮะลูกตั้งเตะน่าจะได้นะ ลูกโหม่งเนี่ยไม่ได้แน่ๆนะลูกโหม่งไม่ได้แน่ๆเดี๋ยวนะ ตั้งโหม่งก่อน โทนี่อดัมเหรอเดี๋ยวนะวาดิโอเหรอบาเตสตูต้าถ้าเปิดมุมโอ้มันได้เลยว่ะอู้ดีสุดเลยว่ะซ้ายขวาได้หมดนะเปิดลูกตั้งเตะดีสุดนะเซเวอรี่ฟรีคิกก็น่าจะได้ไหมได้ไหมฟรีคิกน่าจะได้ไหมนะโอเคลองสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะโอเค เกมแรกสำหรับเอเซเวอรี่นะครับผมมาเกมแรกเอเซเวอรี่จะเล่นดีไหมผมว่าน่าจะได้แหละ99ก็ค่อนข้างเยอะนะไปได้สวยมี speed ต้นปาดเข้าในไม่ถึงนะปาดมาสวยนะเมื่อกี้ถ้าถึงนะมีดำรอยรออยู่นะบาเตสตูต้าฮะยกข้ามมาเอเซเวอรี่รออยู่มีความเร็วอยู่นะแต่เปิดอาจจะยากต้องตัดเข้าในเพื่อยิงหรือไม่ก็ปาดเข้าในแบบนี้แต่เบาว่ะค่อนข้างเบายังได้อยู่ไปฮะพลิกสวยสวยปาดเหลี่ยมนี้นากาตะปั่นไม่ได้ โอเคเลยนะเชื่อมเกมตรงกลางอาจจะยิงอาจจะยากแต่ท่านนั้นเชื่อมเกมก็ได้เลยแหละนะเอเซเวอรี่ บาติสตูต้าฮะเอเซเวอรี่คือหลังก่อนแล้วไป ยาวๆทันนะน่ะ โอ้โหไม่ทันหรอวะ <laughs> ไม่ทันเหรอเหมือนจะทันนะแต่ไม่ทันว่ะเอเซเวอรี่ฮะเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ยิงโอ้โห ยืนไม่ดีเหรอ เหมือนหลักไม่ค่อยดีว่ะแต่เหลี่ยมมาสวยเลยว่ะได้ยิงหนึ่งครั้งไม่ตรงกรอบ นะฮะมาว่ะประเดิมมาค่อนข้างสวยนะ ผมว่ามันเล่นได้อาจจะไม่ได้ดีมากแต่เล่นได้ นะ เซเวอรี่ไปแล้วสวยกระชากที ตัดเข้าในแล้วปาดมายังไม่ถึงอะ มาที่เดบรอยฮะ เซเวอรี่ฝั่งนี้ อยู่ริมเส้น ล็อกจะเข้าใน ยังไปไม่ได้คืนมาฮะ เซเวอรี่ ตรงนี้ว่างแต่ เหลี่ยมนี้ยิงไม่ได้นะฮะ ที่เดบรอยฮะ ออกข้างเซเวอรี่ได้บอลค่อนข้างบ่อยว่ะเหมือนมันหาช่องดีอยู่นะตำแหน่งมันยืนมันได้เลยอ้าวไปแล้วสวยเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ เดบรอยตรงนี้ปั่นโอ้โหติดบล็อกอีก <laughs> นะฮะมาเรื่อยๆว่ะจริงมันมาได้เรื่อยๆว่ะนะแต่ยิงยังไม่ผ่านกองหลังฮะ โอเค จบเกมครึ่งแรกนะครับผมทรงดีนะ ทรงดีนะน่าอยู่ริมเส้นไปได้บ่อย ไปได้ค่อนข้างบ่อยปัดเข้าในได้เรื่อยๆแต่ ตรงกลางยิงยังไม่ได้นะครับผมแต่โอ้โหเล่นได้เล่นได้นะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆสำหรับเอเซเวอรี่ นะมาเกมครึ่งหลัง เกมครึ่งหลังเกมครึ่งหลัง บาติสตูต้าฮะเอเซเวอรี่อยู่ไหนวะ มันไม่เติมเลยวะ อยู่นี่นะครับผมอยู่นี่อยู่นี่ เรียบร้อยดักได้เอเซเวอรี่ไปแล้วเหลี่ยมนี้ เจอโทนี่ดำ เอเซเวอรี่ฮะไป รอเดบรอยวิ่ง จ่ายสวยโอ้โหจ่ายสวยจ่ายสวยแต่ไม่ถึงจ่ายดีเลยฮะ เซเวอรี่ฮะที่เดบรอยเดบรอยรอแล้วแทงได้พลิกเข้าในสวยสวย ยาวไปหน่อย ล็อกกลับคืนไม่ทัน เซเวอรี่ฮะ ปักเข้ากลางครับผมแล้วคืนไปได้ กระชากแต่ไปไม่ได้ค่อนข้างบางนิดหน่อยนะ ที่เดบรอยฮะ เซเวอรี่เติมมาฝั่งนี้แต่ stamina หมดแล้ววะเข้ากลางให้เดบรอยแต่จ่ายสวยลูกนี้ นะปัดไปฝั่งนู้น กว่าจะได้นะครับผม แม้แต่โอกาสมันเยอะนะแต่อาจจะยังที่เด็ดอาจจะยังไม่ได้เยอะพอว่ะนะแต่โอกาสมาเรื่อยๆนะครับผมเล่นได้นะเซเวอรี่ โอเค จบเกมแรกนะครับผมเกมนี้แพ้ไปแต่โอเคอยู่นะเล่นได้นะเล่นได้แต่ถามว่าโหดเลยมันก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นตาม overall นะ99ได้ครั้งนี้ก็ถือว่าสุดอยู่นะแต่ก็มีจังหวะปาดเข้าในเยอะหลายจังหวะแต่ยังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ นะครับผมเอเซเวอรี่ เกมนี้ได้ไป6เล่นดีพอสมควรอยู่นะเล่นดีพอสมควรนะได้6เนี่ย โอเค เกมแรกถือว่าโอเคอยู่สำหรับ overall 99 ถือว่าเล่นได้นะเล่นได้แต่จังหวะปาดเข้าในเนี่ยมีบ่อยนะเลี้ยงสุดริมเส้นปาดเข้าในเพื่อยิงเนี่ยก็มีเรื่อยๆนะแต่ยังยิงไม่เข้า นะครับผมแต่เกมนี้โอเคอยู่โอเคอยู่นะครับผมไปต่อเกม2ไปฮะ โอเค เกมที่2นะฮะเกมที่2สำหรับเอเซเวอรี่ นะเกมแรกโอเคนะแต่ข้อจำกัดมันก็เยอะนะเพราะว่ามันได้แค่เท้าขวาเท่านั้นเลยเท้าซ้ายไม่แม่นเลยอะนะจังหวะปาดเข้าในมันก็ต้องใช้เท้าซ้ายไงมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยแม่นว่ะนะเปิดริมเส้นก็ไม่ได้เลย ต้องเข้าขวาต้องให้เข้าขวานะโอ้จ่ายมาก็ติดนะต้องให้เข้าขวาถึงจะแม่น นะฮะแต่ถ้าจะดีก็ต้องตัดเข้าในเพื่อยิงอะหลักๆนะน่าจะตัดเข้าในเพื่อยิง นะ มาที่บาติสตูต้าฮะเซเวอรี่เอ้า ไม่ได้ตามคิดเลยว่ะ นึกว่ามันจะวิ่งไปริมเส้นไม่ใช่นะเรียบร้อยฮะวนเอเซเวอรี่ไม่เติมนะยังไม่เติม เหลี่ยมนี้สวย สวย เทิร์นไม่ถึงมาที่บาติสตูต้ายกมาเอเซเวอรี่ ได้มาสวยฮะล็อกเข้าใน อีกทีชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งแล้ว <coughs> จะยิงเอง ยังไม่ได้ความคล่องตัวคือถือว่าใช้ได้เลยแหละนะ เซเวอรี่ฮะพลิกสวยไปได้แต่เหลี่ยมเรื่องเหลี่ยมนี้มันต้องเข้าซ้ายนะ คือเหลี่ยมมันต้องเข้าซ้ายมันต้องเข้าซ้ายว่ะถึงมันจะเล่นได้ถ้าเป็นการจ่ายนะถ้ายิงเนี่ยตัดเข้าในยิงได้นะ แต่โอกาสมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะดิ เซเวอรี่ฮะกลางว่างบาติสตูต้าก็ว่างไปแล้วเอเซเวอรี่อยู่ริมเส้น อยู่ริมเส้นแต่ต้องยิงก่อนเหลี่ยมนี้ต้องเอาก่อนต้องยิงประตูก่อนนะโอเคก็มีส่วนร่วมนะลูกนี้มีส่วนร่วมอยู่นะอาจจะไม่ใช่เส้นโดยตรงแต่ก็โอเค นะมาครับผม มีผลงานก็เล่นมันเล่นง่ายนะรวมมันเล่นง่ายแต่จังหวะจ่ายเนี่ยถ้ามันเข้าซ้ายเนี่ยมันจะยากหน่อยแค่นั้นเอง นะฮะ มาที่เรียบร้อยฮะเอเซเวอรี่ฝั่งนี้ เหลี่ยมนี้สวยๆ ไปได้ไหมได้ จะตัดเข้าในยังไม่ได้ฮะ เอเซเวอรี่ ให้เรียบร้อยฮะโอ้โหสวยว่ะ สวยว่ะไปแล้วกวาดิโอ รอใคร รอให้มันเติมนี่แหละไปฮะเติมได้สวยสวยโอ้โหสวย ปาดเข้ามาแล้วเหลี่ยมนี้มัน โอ้โหได้ว่ะ ได้ assist ว่ะคือจังหวะปาดเข้ามาเนี่ยมันน้ำหนักมันไม่ถึงอ่ะมันเหมือนจะเบาอ่ะแต่ยังดียิงได้นะสำหรับเดบรอยว่ะไม่ใช่นากาตะว่ะยิง นะมามีผลงานนะครับผมก็ประมาณนี้นะสไตล์ประมาณนี้สำหรับเอเซเวอรี่จะตัดเข้าในเพื่อยิงเนี่ยมันก็ได้แหละแต่มันยากนะตัดเข้าในเพื่อยิงเนี่ย นะจังหวะปาดเข้าในมันจะง่ายกว่า ได้สวยฮะ บาติสตูต้ายกไมเซเวอรี่ บัตรลงได้แต่ ยังฮะ อ้าวอุ้ยเกือบได้ นั่นนึกว่าจ่ายมาให้นิ่มๆเซเวอรี่ฮะ ฝากแล้วเติมไปแล้วเติมไปแล้วสวยสวยบาติสตูต้าอยู่ข้างในมันไม่แม่นว่ะ มันไม่คือ แต่ถ้าเหลี่ยมเนี่ยถ้าจะตัดเข้าในเนี่ยถ้าจะจ่ายเข้าในมันต้องเท้าซ้ายว่ะ นะมันต้องเท้าซ้ายและเท้าซ้ายมันไม่ได้ดิ แม่น่าเสียดายนะถ้าเป็นสองเท้านี่คือโอ้โหครบเครื่องนะถ้าสองเท้าคือเจ๋มมากเพราะว่าเปิดริมเส้นก็แม่นปาดเข้าในก็แม่นอันนี้มันเท้าขวาว่ะข้อจำกัดมันเยอะว่ะนะจังหวะอย่างเงี้ยถ้าเท้าซ้ายเล่นได้เนี่ยดีเลยมันจะจ่ายแม่นขึ้นเยอะ นะอันนี้มัน น่าเสียดายน่าเสียดายแต่โดยรวมโอเคดีนะ จะติดแค่เท้าซ้ายไม่ถนัดแค่นั้นเอง นะโอเค เรียบร้อยฮะ มาฝั่งนี้ก่อน เซเวอรี่เหลี่ยมนี้ ให้เรียบร้อยฮะ เซเวอรี่ไปแล้ว กลางว่าง ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เรียบร้อยครับผมเซเวอรี่อยู่ตรงนี้มาให้บาติสแต่ไม่ถึง เซเวอรี่ดักสวยพักอกได้ดีโอเค บาติสโอ้โหจะเลี้ยงไปยังไม่ได้แม้แต่บอลลงสวยอยู่นะเซเวอรี่ เซเวอรี่ฮะ จะกระชากไม่ได้ <laughs> คิดไม่ทันว่ะนะคิดอยู่ว่าจะกระชากยังไงแม่งบอลมาถึงก่อนแล้ว เซเวอรี่ฮะเหลี่ยมนี้สวย โอ้โหครองบอลดีนะ ครองบอลได้ค่อนข้างดีเลยอะ แล้วก็เติมไปแล้วจ่ายไม่ได้ฮะ เหมือนจะหลุดว่ะ เหมือนจะหลุดว่ะนะแต่โดยรวม2เกมคล้ายๆกันนะแบบเล่นแบบคล้ายๆกันนะโดยเฉพาะเป็นคือมันเป็นสร้างสรรค์เกมไงอาจจะไม่ได้อยู่ริมเส้นตลอดนะมันเป็นสร้างสรรค์เกมมันก็เข้าในบ้างวิ่งไม่วิ่งบ้างก็ตามสไตล์นะครับผมเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนั้นเชื่อมเกมมาแหละนะอาจจะไม่ได้อยู่ริมเส้นแต่พอมันอยู่เนี่ยพอมันได้ไปเนี่ยมันก็สุดริมเส้นเหมือนกันนะไปสุดแต่จังหวะจบเนี่ยจังหวะจ่ายเนี่ยมันเข้าข้างซ้ายนะคือถ้ายืนฝั่งเนี้ยเหลี่ยมปัดเข้าในมันเข้าซ้ายแน่ๆแล้วซ้ายมันไม่ถนัดมันเท้าซ้ายไม่ได้มันก็เลยไม่ค่อยแม่นนะอันนี้คือข้อจำกัดป่ะนะถ้าเท้าซ้ายดีนะเท้าซ้ายแม่นนะผมว่าเจียมเลยนะจะเจียมมากแต่นี่ มันจำกัดเยอะไปหน่อยวะ นะฮะจะตัดเข้าในก็มันตัดยากนะตัดเข้าในเพื่อยิงเนี่ยนะถ้าเป็น curler เนี่ยง่ายอยู่ไม่ต้องแบบอันนี้มากตัดปุ๊บยิงปั๊บอะไรเงี้ยแต่นี่มันก็ต้องลากมาจนแบบ จนเขาเหลี่ยมที่มันแบบจะยิงได้นะแต่โดยรวมมันโอเคนะเล่นดีนะครองบอลจ่ายบอลหลายๆอย่างโอเคนะถ้าจะพลาดก็แค่ สุดริมเส้นแล้วปาดเข้าในเนี่ยอาจจะไม่ได้แม่น มากแต่ถ้าเชื่อมเกมปกติแม่นนะ พอได้เลี้ยงนะได้เลี้ยงแล้วปาดเข้าในให้เพื่อนยิงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแม่นเพราะว่ามันเข้าซ้ายแต่ล็อกเข้าขวามันบางทีมันไม่ทันอะเด็ก ล็อกเข้าขวาเหลี่ยมมันไม่ได้คือกองหน้ามันก็วิ่งไปของมันไงนะมันจะล็อกเข้าขวายากและมันไม่ไซก้อยเลยว่ะส่งเกมไม่มีไซก้อยเลยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้โดยรวมก็โอเคนะเล่นดีนะถ้าจะติดก็แค่ เท้าซ้ายไม่ถนัดแค่นั้นเองนะเท้าซ้ายไม่ถนัดนะแต่จริงๆมันเป็นกลางรุกแหละถ้าเป็นกลางรุกจะไม่ใช่ปัญหาอยู่ตรงกลางจะไม่ใช่ปัญหา นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันในซีรีส์เล่นดีโอเคเลยนะครับผมประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's